วันนี้เราจะพูดถึงเวที UNGA ที่น่าสนใจและน่าทึ่งแต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้เป็นเวทีทองที่ทุกคนคิด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาดถ้าคุณคิดว่าการประชุม UNGA เต็มไปด้วยผู้นำโลกที่ใช้ไหวพริบมันสติปัญญาและประสบการณ์ทางการเมืองคุณอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองจริงๆแล้วห้องประชุมมักว่างเปล่าและผู้นำที่ขึ้นเวทีพูดกับประเทศถัดไปที่แทบไม่ฟังอะไรเพราะพวกเขากำลังเตรียมสุนทรพจน์ของตัวเอง แต่ทำไมเราถึงต้องการพูดถึงเรื่องนี้เพราะมันเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการทำงานของการเมืองระดับโลกที่น่าประหลาดใจและนี่คือส่วนที่น่าสนใจลำดับการพูดขึ้นอยู่กับระดับผู้นำของประเทศนั้นๆแต่คุณรู้ไหมว่าประเทศแรกที่พูดใน UNGA มักจะเป็นบราซิล และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งเพราะไม่ใช่เพราะพวกเขาสำคัญหรือเป็นผู้ก่อตั้งสหประชาชาติแต่เพราะในช่วงเริ่มต้นของ ยู เอ็น หลังสงครามโลกครั้งที่สองบราซิลเป็นประเทศแรกที่ยกมือขอพูดเป็นประเทศแรก แต่ทำไมเราถึงต้องการทราบเรื่องนี้เพราะมันเปิดเผยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และประเพณีที่น่าสนใจของ UNGA และนี่คือส่วนที่น่าสนใจบราซิลได้เปรียบเพราะพวกเขาพูดก่อนสหรัฐอเมริกาซึ่งหมายความว่าพวกเขาพูดกับห้องที่เต็มไปด้วยผู้นำและสื่อทั่วโลก แต่ทำไมเราถึงต้องการทราบเรื่องนี้เพราะมันเปิดเผยเกี่ยวกับความสำคัญของการเป็นประเทศแรกที่พูดและนี่คือส่วนที่น่าสนใจเมื่อประธานาธิบดีสหรัฐพูดทุกอย่างนิ่งเพราะทุกคนรู้ว่านี่คือไฮไลท์แต่เมื่อพวกเขาพูดเสร็จทุกอย่างกลับมาสู่ความวุ่นวาย และนี่คือคำถามที่น่าสนใจการที่นายกอนุทินไม่ไป UNGA ครั้งนี้จะเสียเปรียบหรือไม่คำตอบคือไม่เพราะตามประสบการณ์ช่วงเวลาที่ได้นายกใหม่จะมีสำนักข่าวต่างประเทศขอสัมภาษณ์แทบทุกสำนักซึ่งเป็นโอกาสที่ดีกว่าการพูดที่ UNGA แต่ทำไมเราถึงต้องการทราบเรื่องนี้เพราะมันเปิดเผยเกี่ยวกับความสำคัญของการสื่อสารระดับโลกและนี่คือส่วนที่น่าสนใจ UNGA ไม่ใช่เพียงแค่เวทีทองแต่เป็นเวทีที่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการทำงานของการเมืองระดับโลกและความสำคัญของการสื่อสารระดับโลก